อย่าประมาทนะครับผมนะอ้าวแล้วมีคนโดดจ้ำมาครับผมนะโอ้โหไม่กลัวกันเลยไอเนี่ย โอเคน่าจะมาช่วยคนนะมาช่วยพยาบาลอ่าโอเคน่าจะช่วยได้แล้วไอเนี่ยไปนอนแทงมันก็แล้วกันนะโอ้โหแล้วมีคนรีครบกันเสร็จด้วยทุกคนนะอย่าเพิ่งอุ้มนะทุกคนตอนเนี้ยคือมันจะแบบ stun เราครับตอนมันเอาอุ้มเนี่ยไอ้ด้วยผมนะไอ้หนึ่งบาทผมนะโอเค ได้มาหนึ่งบาทแล้วโอเคมาไล่ไอ้นี่แหละไอ้นี่น่าจะไล่ง่ายนะไล่ง่ายกับโจนี่โจไม่รู้หายตัวไปไหนแล้วแม่ง โอเคพุ่งเหลาไปผมนะ อ่ะโอ้โหแล้วโดนช็อตอ่ะทุกคนไอ้เจ้าเนี่ย แสบแล้วมึงเออแค่นั้นแหละผมนะแล้วหลังจากพาสาวน้อยตาบอดไปนั่งผมก็จะพุ่งเหลาไปเลยผมนะตอนนี้พุ่งไปเลยผมนะผมเห็นออร่าอยู่ผมนะคือ อันนี้มานี่เลย อันเนี้ยมาดิไอตัวนักโทษเนี่ยคือตัวที่ง่ายมากเลยผมนะ คือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีคนมาจ้องมาจ้องไฟคือถ้าเป็น อ่า Dead by นี่คือผมกลัวมากเลยนะคือโอเคครับผมนะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยผมนะตอนนี้เราอยู่กับ Identity V ผมนะวันนี้เขาเปิดคลิปไว้หน่อยนะ วันนี้เราจะไปเล่นแบบอ่าตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะผมนะที่ผมแบบชอบมากผมนะตอนนี้คือผมคิดว่าจะเอาตัว main หรือเปล่าเดี๋ยวผมรอก่อนผมนะคือเป็นตัวที่โหดมากเลยทุกคนนะนั่นคือ Night Watch ครับผมนะผมเล่นมาแบบสองสามเกมแล้วโอ้โหตึงจริงครับตัวนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ครับผมนะสำหรับผมคิดนะ โอเคทางนั้นก็มาเริ่มเกมหนึ่งกันเลยผมนะเกมที่หนึ่งมาก็อยู่ที่โรงงานผลิตอาวุธผมนะ แม่คนละ map กับอ่าไอเล่นนีโอเลยทุกคนนะโอเคเล่นเกมมาสำหรับคนเล่น Night Watch ผมขอแนะนำคือให้เก็บชาร์จเลยผมนะ ตอนเนี้ยแล้วก็ skill เนี่ย คือสำหรับมือใหม่นะ Night Watch ผมขอแนะนำขอใช้โหมดที่หนึ่งผมเอ้าเจอคนแล้วว่ะโอเค โอเคถือว่าไปได้ดีผมนะตีคนได้หนึ่งแผลผมแล้วก็ไล่เลยผมนะคือ Night Watch เนี่ยผมขอแนะนำคือถ้าคน เริ่มเล่นหรือหัดเล่นเนี่ยขอให้ใช้ skill แบบที่หนึ่งนะผมนะโหมดที่หนึ่งก่อนนะผมนะเพราะโหมดที่หนึ่งเนี่ยเป็นโหมดที่ง่ายมากผมนะ คือมันดูด slow นะแต่ไม่ใช่ดูดไกลผมนะ โอเคเร่ง speed ได้ด้วยผมนะในการไล่ผมนะ ก็มีข้อดีข้อหนึ่งโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้คือความจริงตอนนี้ผมว่าแบบ ว่าจะดูดพยาบาลแบบเข้ามาครับผมนะแต่ลืมไปมีกิ่งอีกหัวอ้าว โอเคมีทางตันด้วยทุกคนโอ้โหนี่แหละไม่ชิน map ผมนะ โอ้จุกไกลด้วยประเด็นและก็ประเด็นคือนางพยาบาลนี่ผมนะ ถ้าใครมองดีสำหรับผมนะตอนนั้นนะผมคิดนะไม่รู้ว่าแบบเขาเป็นบอทหรือเปล่านะนางพยาบาล คือหนึ่งเลยเขาพับไม้แล้วก็เขาทิ้งเลยทุกคนนะดูดิเขาไม่วนเลยทุกคนอ่าแล้วมีคนมากันครับผมนะโอ้โหมีพระองค์พระเอกทุกคน นี่นไงทุกคนเนี่ยโอ้โห กูตีว่าวด้วยประเด็น <laughs> โอเคครับพยาบาลก็ไปต่อผมนะโอเคนั่นจะเป็นบอร์ดผมนะทรงนี้พยาบาลกู ขอสักหนึ่งดอกเพื่อนใจเย็นเพื่อนขอขอสักตัวอ้าวไอเนี้ย โอ้มาทำอะไรเนี่ยดูดมาหนึ่งก่อนครับผมดูดก่อนดูดก่อนครับผมนะ โอเคนี่แหละผมนะข้อดีของ Night Watch คือมันดูดมาผมแต่ไม่ดูดแบบดูด slow ผมนะคือทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากเลย โอเคมา จับพยาบาลหนึ่งหลอดแล้วเรามีหลอดชาร์จอยู่หนึ่งหลอดกันนะผมนะ ไปหาเก้าอี้ต่อครับผมนะแหมน่าน่าเสียดายไม่มีห้องเวียทุกคนถ้ามีห้องวีนี่ยิ้มหวานๆเลยกู โอเคกลับมานั่งก่อนแล้วทุกคนเห็นสัญลักษณ์อะไรไหมผมนะที่เป็นแบบไอคอนบนเซิร์ฟผมนะที่เป็นแบบเซิร์ฟคนหนึ่งนะที่เป็นวงของผมนะ คือเขาติดอ่าสัญลักษณ์เออเผยออร่าผมนะเป็น perk perk หนึ่งที่ผมบอกไปอ่าอ่าคลิปก่อนผมนะเป็น perk แบบเกมที่สองที่ผมเล่นเลโอผมนะโอเคแล้วเราพุ่งไปผมนะ เออเนี่ยนะผมโหมดที่สองของคุณ Night Watch คือเป็นการพุ่งโง่นะไม่ใช่การเพิ่มความเร็ว โอเคคนนี้น่าจะคนหรือเปล่านะเดี๋ยวก่อนหนึ่งดูก่อนเฮ้ย โอ้โหใช่แล้วว่าใช่อ่ะคือเราเราพระไม้เนี่ยผมว่าคนแน่นอนนะผมเป็นละมุดแน่นอนพวกเนี้ย เลยขอพุ่งก่อนผมนะโอ้โหพุ่งไกลอยู่นะทุกคน ดูดิคือเนี่ยมันจะไม่โหดแน่ดูดิวทั้งดูดได้ทั้งพุ่งได้ทุกคน แต่ คิดก่อนโอเค slow ได้อยู่ขอสว่างโอ้โหอะไรวะเนี่ยกู เรียบร้อย พระเจ้าช่วย <laughs> โดน stun หน้าไปสองดอกตึงๆคือ อ่ามันข้อเสียอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ดูสิเอ้าอะไรเนี่ยวิ่งสวนเนี่ยใช้เก็บสวนแก่ทาร่าอะไรพวกนี้ อ่าข้อเสียของมันคือมันโซนเก้าอี้เหรอโซนเก้าอี้มันก็ดูดได้นี่ เออผมก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นการเฝ้าอาจจะการเฝ้าไม่ค่อยดีก็ได้มั้งเออแต่การไล่สำหรับผมนะผมว่า ไล่มันตึงอยู่ในวัสตัวนี้แถมที่โล่งยิ่งที่โล่งของผมนะโอ้โหตอนนี้คือผมใช้มั่วเองผมนะ skill อ่าขอ warp ก่อนทุกคนนะคือตอนเนี้ยเครื่องมันจะไหลแล้วทุกคนดูดิสามเครื่องแล้วยังไม่ตายทุกคนอ่ะทุกคนขอเก็บสักหนึ่งคนละขอเป็น bot ก็ได้ ซ้ำ bot ซ้ำ bot โอ้โหเดี๋ยวอ๋อ perk ใหม่เอ้ยไม่ใช่ perk อันเนี้ย perk สำหรับมือใหม่เอ้ย เอ้ยเอ้ยทำไมไม่ไหลอ่ะโอ้โห งอเรียบร้อยกู สี่คนสามเครื่องกูจะรอดไหมเนี่ย เอาเร่ง speed ก่อนผมนะคือกดย้ำๆได้ผมนะคือเนี่ย ตายมึงนี่โกงเลยคือความจริงเราควรแบบพังไม้นะแต่ตัวนี้เป็น bot ที่ผมนะคือ ถ้า bot แล้วไม่ต้องหืมไอ้พระเอกไอ้ พระเอกเออพระเอกเออช็อกสุดขีดไปพระเอก คือความจริงอะถ้าเป็น bot อย่างเงี้ยผมไม่ควรพังไม้ผมควรเล่นใหม่ถ้าเจอ bot นะนะ เหตุดูดมาก่อนนี้ผมนะเป็นแบบอ่า skill ที่สองหน่อยนะจากเป็นการ slow ผมนะที่ผมดูดลมค่อยๆดูดลมนะถ้าเปลี่ยน skill เป็น skill ที่สองเอ้ยเป็นโหมดเป็นโหมดใหม่ของโหมดที่สองเนี่ยมันจะทำดูดมาเลยผมนะต้องแบบตอนรีลงรีล้าผมจับดูดมาเลย เนี่ยข้อดีของมันโอเคแล้วห้องวีด้วยทุกคนนะโอ้กูยิ้มหวานแล้วกูตอนนี้ ยิ่งห้องวีห้องพลิกเกมเลย แต่ตอนนี้ก็อย่าประมาทนะผมนะดูดิสองเครื่องนะทุกคนอย่าประมาทนะครับผมนะอ้าวแล้วมีคนโดดจ้ำมาผมนะโอ้โหไม่กลัวกันเลยไอเนี่ย โอเคน่าจะมาช่วยคนนะมาช่วยพยาบาลอ่าโอเคน่าจะช่วยได้แล้วไอนี่ไปนอนแทงมันก็แล้วกันนะโอ้โหแล้วมีคนรีครบกันเสร็จด้วยทุกคนนะอย่าเพิ่งอุ้มนะทุกคนตอนเนี้ยคือมันจะแบบ stun เราครับตอนมันเราอุ้มเนี่ยต้องอันตรายครับตัวเนี้ย ดูดมาก่อนครับเรียบร้อยครับดูดว่าวไอเวนเฮ้ยพยาบาลพยาบาลอย่าปล่อยมันนะผมนะพยาบาลเนี่ยคือตัวที่แบบอะไรนะจนใกล้ตายแล้วทุกคนโอ้โห ไม่ตายวะโอเคโอเคต้องถอยก่อนครับผมถอยก่อน back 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 อย่างน้อยแบบได้สองดีกว่าแบบไม่ได้อะไรเลยครับผมนะไปกลับไปนั่งก่อนนี้นี่ อ้าวไอ้นักสำรวจแร่ลุกเองว่ะทุกคนคือไม่น่าจะมีคนช่วยหรือคนมีช่วยวะ อ้าวไอ้นี่โหแต่ก็ดีครับผมนะคือเรามีไฮไลท์อ่ะทุกคน สวยไปดิบูทเลยครับผมนะ มาดิโอ้โหมีคนมาดักไม้ว่างั้นพระเจ้าได้พวกนี้แสบนะมึง เจอกูแล้วเจอเจอกันเจอกันไอ้นี่ โอเคเดี๋ยวขอขอตายหนึ่งคนเถอะเออไอ้นี่สองเครื่องละ ขอตายหนึ่งคนขอเฝ้าหนึ่งคนอ่ะและไอ้นี่ไม่ไปไหนด้วยทุกคนนะคือกูไม่ปองกูไม่ปั่นไฟเลยโอ้โห กาจะมาแฟมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวติดตะลิดติดตะลิด โอเค มาแฟมกันเลยพวกนี้ ชิบหายละให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งช่วยนะเพื่อนอ้าวอะไรอะไรอะไรไม่ช่วย โอ้โหแล้วมันผลักผมด้วยทุกคนโอเคแต่ไม่เป็นไรถือว่าเก็บได้หนึ่งคนแล้วโอ้โหแล้วมันหนีไปได้อะทุกคนคือขอก่อนขอสักหนึ่งคนอ่ะทุกคนตอนนี้คือมันสองเครื่องแล้วทุกคน กลับมานั่งนี้นี่มาดิ ตัวแสบเลยนักสำรวจแม่เนี่ยอ้าวโหและกูโดนช็อตด้วย เออช็อตสุดขีดไปเรียบร้อยมึงในแฟมลง family กัน อ่าไอ้เจ้านี่ family แล้วผมนะคือผมคุมโซนอยู่ในตอนนี้โอ้โหขอดูดมาก่อนโหดูดรอดด้วย โอเคตีไปหนึ่งดอกแล้วช่วยไม่ทันนะทุกคนนะอ่ายังฝืนผมนะ ยังลงไปฝืนว่ะไอ้เจ้าเนี่ยยังฝืนว่ะอ่าแล้วช่วยได้อยู่ผมนะแล้วไงต่อ ช่วยได้แล้วไงต่ออ่าอ่าดูดิอ่าสองคนเนี้ยดูดมาหนึ่งดอกผมนะเอาไหมโอเคแล้วไงต่อครับลงขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมแต่ใจเย็นก่อนทุกคนนะใจเย็นก่อนผมเป็นคนดีไงตอนเนี้ยไม่ใช่อะไรหรอกกดผิดเมื่อกี้กูว่าจะตีแล้วแต่กดมัดไอ้กดกลับอะทุกคนนะ โอเคฮะและในฉากนี้เราไม่ต้องเฝ้าผมนะออกตามล่าเลยทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือเขาแบบเจ็บหนึ่งแล้วก็ตายหนึ่งด้วยทุกคนนะอ้าวไอเนี่ยทำอะไรเนี่ยโหเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมกูไม่กดตีเอ้า อะไรเนี่ยโอ้โหเครื่องติดอะไรชิบหายแล้วทุกคนนะ เจ้าเนี่ยเฮ้ยแต่มันน่าจะเห็นแบบตาแดงผมนะผมนะว่าผมแบบมี perk อ่า No One หรือตีครั้งเดียวล้มผมนะ อ้าวไอ้เจ้าเนี่ยโอ้โหมานี่โอ้โหแล้วตีไม่ได้อะทุกคน <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคได้เวลาพุ่งลาวทุกคนเอามันไปไหนพุ่งครับผมพุ่งลาวพุ่งลาว โอเค มามือไม่รอดแน่โหแล้วมันเข้ามาอ่ะทุกคน อ่าครับเพิ่ม speed ทุกคนนะเปลี่ยนโหมดเพิ่ม speed เลยตอนนี้ โอ้ยนี่วนไม้เก่งอ่ะทุกคนโอ้โห ลกลกหน่อยเพื่อนลกหน่อยลกหน่อย โอเคพับไม้เรียบร้อยโอ้โหแล้วกูตีอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันจะไปประตูวะไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ไปไม่ให้โอเค นึกว่าจะไป โอเคเดี๋ยวประตูนั่นจะมีบอร์ดครับผมนะบอร์ดเขาน่าจะเปิดประตูนะบอร์ดคุณหมอเองครับผมนะ อ่าบอร์ดบอร์ดคุณหมอทำอะไรอะหมอทำอะไรหมอเออหมอมันอยู่ด้วยกันนะไม่ต้องหนีไปไหนหมอโอเคก็จบแล้วผมนะเกมแรก โอเคฮะมาเกมที่สองผมนะเริ่มเกมมาก็อ่ะด่านเดิมไปแล้วผมนะแบบเดิมผมนะเพิ่มเติมคือตอนนี้ผมดูจากทรงพระไตรแล้วน่าจะมีอ่าบอทครับผมนะเกมนี้จากคนล้วนๆผมนะแต่เป็นคนที่หัดเล่นนะเออผมก็หัดเล่นเหมือนกันนะมันก็ไม่ใช่แบบ pro player มาเล่นกับคนหัดเล่นนะ โอเคตอนนี้เราต้องหาเครื่องดูเครื่องครับผมนะ killer ให้ดูเครื่องคือเครื่องข่าวนะเป็นเครื่องที่แบบน่าจะเซอร์เกิดหรือใกล้เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้อะไอ้พวกเนี้ยแจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรวะพวกเนี้ย แหมงงห้าวเลยอ้าวแล้วมีคนเนียนอ่ะทุกคนแต่มีคนมานงมาเนียนอ่ะเฮ้ยมีคนแอบอ่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะทุกคนอ้าวไอ้โจรนี่ไงทุกคน โจรไม่ใช่โจรโจรป่ะไม่ใช่โจร นี่หนึ่งดอกผมนะแม่จะมันจงมาเนียนโอ้โหไอ้เจ้านี่ ไปไหนนะโอ้โหแล้วโจรคือรอยเท้ามันหายมันหายไวอ่ะทุกคนดูดิ มันโกร่งเลยทุกคนคือผมก็แบบไงล่ะข้อเสียหนึ่งของผมคือผมอ่านหรือผมดูรอยเท้าได้ผมนะคือมันแบบยังไงนะคือมันแบบผมยังไม่ชินไงผมนะโอเคถ้างั้นเปลี่ยนสถานที่ก่อนนะเปลี่ยนที่ไล่ล่าก่อนมาดิโอ้โหแล้วมีคนปั่นไฟด้วยผมนะขอตีหนึ่งบาทผมนะโอเค ได้มาหนึ่งบาทแล้วโอเคมาไล่ไอ้นี่แหละไอ้นี่น่าจะไล่ง่ายนะไล่ง่ายกว่าโจรอีกโจรมันลุกหายตัวไปไหนแล้วแม่ โอเคพุ่งเหลาไปผมนะ อ่ะโอ้โหแล้วโดนช็อตอ่ะทุกคนไอ้เจ้าเนี่ย แสบแล้วมึงเออแค่นั้นแหละผมนะก็แค่ช็อตอ่ะนะตัวอะไรเนี่ยเอ่อนักโทษเหรอ นักโทษคือเนี่ยผมเจอบ่อยมากนะผมนะคือมันช็อตเก่งมากเลยช่วงแรกคือผมโคตรน่ารำคาญเลย เอ้ยเดี๋ยวโอ้มันเอาจนเสร็จอ่ะทุกคนเครื่องนี้ ฮัลโหลไม่เกรงใจผมเลยโอเคเจ้าน้ำหอมน่าจะน้ำหอมหรือเปล่าบูทมาผมนะ โหแล้วดูดไม่โดนด้วยอ่าแล้วช่วยเพื่อนเลยทุกคนชิบหายแล้วกูอ๋อกูโดนติดเอ้า อ่าบิงมาเลยทุกคนนะเอาแล้วเจอสาวตาบอดด้วยทุกคนนะโอ้โห เออมอจ่อจริงๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวสาวตาบอดเลยโอ้โหว่าต้องต้องเปลี่ยนเป้าหมายแล้วทุกคนเปลี่ยนเป้าหมายฉับพลันขอเอาสาวตาบอดนี่หายไปไหนแล้วอยู่แถวนี้แหละทุกคน สาวตาบอดอยู่ไหนอะโอเคเห็นแวบๆนะทุกคนโอเคเห็นไหมแวบๆอยู่ นี่ไงอะไรโอ้จะมาหลบต้องหลบตู้อ่า ไม่ต้องไม่ต้องโนโนห้ามห้ามห้ามไหนในตู้มีอะไรก็ไม่มีอะไรเนี่ยโอ้โหจะเข้าไปทำไมเออมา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 อยู่กับเราดีกว่านะนะสนุกสนุกกันมาโอเคครับหลังจากพาสาวน้อยตาบอดไปนั่งผมก็ได้พุ่งเหลาไปเลยผมนะตอนนี้ พุ่งไปเลยผมนะผมเห็นออร่าอยู่ผมนะคือ อันนี้มานี่เลย อันนี้มาดิไอตัวนักโทษเนี่ยคือตัวที่ง่ายมากเลยผมนะ คือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีคนมาจ้องมาจ้องไฟคือถ้าเป็น อ่าเดดบายนี่คือผมกลัวมากเลยนะคือแบบอ่าไฟฉายเนี่ยคือแบบสองเตียงตาแทบบอดดิที่ไอ้ตาบอดเลยอ่ะเออแต่เออไอเดนนี่คือแบบมันง่อยไปเลยผมนะเป็นของเล่นไปเลยเนี่ยไอ อะไรนะไฟฉายเนี่ยโอ้โหสองไม่เคยสตันเลยทีเออ โอเคถือว่าใช้ได้ผมนะสาวตาบอดก็ปล่อยไปผมนะ โอเคผมนะหลังจากผมใช้เทคนิคการคัดออกหรือเรียกง่ายว่าเฝ้าผมนะเราก็ได้คัดเอ่อนักโทษออกเรียบร้อยผมนะหรือไม่ก็นักโทษเขาอ่ายอมปล่อยวางเองเอาละมีคนมาช่วยผมนะเป็นแม่น้ำหอมเราเราก็ดูดไปหนึ่งดอกผมนะแล้วตบไปหนึ่งดอกผมนะ และคือผมมีเคสผมนะเห็นไหมเคสด้านล่างคือใช้โจมตีการเข้าใกล้แบบผู้รอดชีวิตไงผมนะผมก็กดโจมตีไกลไปเลยผมนะพุ่งหลาวละเออคือความจริงผมไม่น่าทำนะผมนะคือมันรู้สึกแบบเสียเวลาไปแป๊บนะแต่ผมก็ทำเพื่อเคสแหละทุกคนเออ คือมันสั่งมาอย่างเงี้ยกูแค่กูก็ขาดไม่ได้อะกูก็อยากแบบทำให้แบบ ได้ดาวเยอะไงเออจะได้แบบเอาแต้มไปแลกกับลูกบาศก์ไงทุกคนนะก็จับน้ำหอมได้ผมนะและเหลือสองเครื่องด้วย แล้วโอเคครับผมนะแล้วแน่นอนครับผมนะเมื่อเราจับได้เราก็ได้ทำการแบบใช้วิธีการคัดออกครับผมนะหรือเรียกง่ายๆก็เฝ้าไว้ละเออไอไอเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสาวตาบอดด้วยผมนะคือไอหัวขโมยมันก็ไม่กล้าขนาดนั้นหรอกผมนะคือมันเจ็บหนักขนาดนั้นนะ ไหนดูดิเฝ้าก่อนเอ้ยเดี๋ยวทุกคนทุกคน ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วกูโดนโอ้โหเดี๋ยวกูโดนเดอะโวทุกคน เฮ้ยมันเปิดอะไรวะเนี่ยโอ้โหเน็ตกูเดี๋ยว โอ้โหนี่มันนี่มันพลัง The World โอ้โหเดี๋ยวว่านะไอสาวตาบอดมี The World ชิบหายแล้วโอ้โห โอเคเรียบร้อยผมนะหลังจากกูโดน The World ไปเรียบร้อยเดี๋ยวผมมันหลุดไปได้ผมนะต้องตามล่าแล้วผมนะคือตามล่าเซอร์ง่ายผมนะช่วงนี้คือมันอยู่แถวเครื่องนะทุกคนนะแถมหูเรามีบอกด้วยผมนะจนแบบต้องหัดด้วยผมนะหูนี่คือเป็นสำคัญมากเลยครับไอหูด้านบนเนี่ยสีฟ้าเนี่ยทุกคน เพราะว่ามันมันจะบอกตำแหน่งเซอร์ว่าอยู่ใกล้เราหรือเปล่าอะไรหรือเราอยู่ใกล้เซอร์หรือเปล่านะอ้าวเจอแล้วผมนะคือน้ำหอมครับผม ไหนน้ำหอมมาดิดูดมาดิโอเคเรียบร้อยครับปัวไปหนึ่งดอกเอ้ยโอเคน่าจะกดสลับร่างไม่ทันนะทุกคน โอเคฮะหลังจากเราส่งน้ำหอมกับคฤหาสน์ไปเราก็ไปคุมเชือกครับผมนะโดยการนี้ครับผมนะโดดย่องๆไปคือตัวนี้มันก็เคลื่อนที่เร็วมากเลยผมเอาโอ้โหโดดติดว่ะเคลื่อนที่เร็วมากเลยผมนะตัวนี้คืออยู่เดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วเออ เป็นสิ่งที่ดีครับผมนะอ่าแล้วเจอโจรครับผมนะไอ้โจรดูดจ้วบไปหนึ่งดอกผมนะแล้วก็ฟาดโอ้โหแล้วกูฟาดว่าวด้วยทุกคน เฮ้ยโอ้โหโอเคนึกว่าฟาดว่าวโอเคแต่ก็นะก็ล้มไปหนึ่งดอก โอเคแล้วเหลือคนหนึ่งครับผมนะซึ่งผมก็ไม่ต้องการแบบสมงเสมอหรือ ค่าสามผมนะคือมันไม่เท่นะตอนนี้คืออยากเก็บเสียทุกคน รอก่อนนะตอนนี้หาคนก่อนนะเอ้ยโอ้โหหูขึ้นแล้วทุกคนอ่าน่าจะอยู่แถวนี้ทุกคน หูขึ้นตรงนี้แสดงว่ามีคนแฟมอ่านั่นไงเห็นไม้เท้าโผล่นะตอนนี้ ไม้เท้าพงไม้เท้าโป้อ่าเรียบร้อยผมนะสาวตาบอดอ่าดึงทันผมนะเรียบร้อยช็อกสุดขีดไปเนี่ยข้อดีของมันคือตอนดึงเนี่ยคือมันจะขัดจังหวะเซรีดีมากครับผมนะและเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวอะไรน่ะที่กั้นหน้าต่างเลยเอ้ากูใส่ perk กั้นหน้าต่างมานี่เอ้าโอ้โหแล้วกูเสือกเดินวนอ่ะทุกคน <laughs> โอ้น่าจะข้ามหน้าต่างนะโอ้ไม่น่าเลยกูกูลืมเลยอ้าวแล้วโจรลุกเองได้ผมนะ อ่าไม่เป็นไรผมนะคือโจรเนี่ยมัน phase สุดท้ายแล้วผมนะแต่สาวตาบอดนี่ก็ประมาณเนี่ย phase สองนะทุกคน น่าจะใช้ได้อยู่แล้วโจรอ่าโจรพวกนี้ โจรอะไรเนี่ยฮะน้องฟงมาแฟมกันว่างั้นแต่เองก็ไม่รู้อ่ะมันดู phase ไม่ได้ทุกคนคือ หรือเปล่าคือผมก็ไม่รู้ว่าดู phase ก็ได้หรือเปล่าเอาไอ้โจรมาเนี่ยอ่าช็อกฉุดขีดไปเรียบร้อยผมนะฮะเกมนี้ก็ง่ายๆผมนะเก็บสี่อีสปอร์ตไปตึงๆนะเออไม่มีบอทด้วยโทษนะเกมนี้เออเคมแล้วเคมแล้วเออไม่มีบอทนะโอเคแล้วก็จบไปผมนะเกมเนี้ย โอเคผมนะเป็นไงบ้างกับเกม Identity V ผมนะแหมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมนะเออมันก็แบบเป็นเกมที่แบบนะเล่นง่ายอยู่แล้วผมนะไม่ซับซ้อนนะผมนะโอเคก็ขอบคุณที่เข้ามาดูรับชมนะผมนะ